ชื่อเล่นชื่อว่าเป๋งเขาเรียกกันแถวนี้คือช่างเป๋งครับเป็นเจ้าของร้านปอเป๋งการช่างอยู่ซอยบางกะดีสิบห้าครับทำโครงหลังคาทำร้านงานเหล็กทั่วไปครับ เรื่องการประเมินราคาก็ขอราคาปุ๊บได้ปั๊บมีโปรโมชั่นลดราคาต่างๆก็จะส่งไปทางไลน์ตลอดแล้วก็ราคาก็โอเคครับสินค้าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับซื้อไปแต่ละล็อตก็ดีตลอดครับไม่เคยมีปัญหาใดๆ ทางร้านมีกิจกรรมอะไรก็ร่วมตลอดอย่างเมื่อกี้เพิ่งล่าสุดเพิ่งจับฉลากเราซื้อสินค้าครบ สามพัน เราจะมีส่วนลดต่างๆเราก็จับฉลากได้ส่วนลดเมื่อกี้ได้ส่วนลดไปเก้าสิบบาท ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่าถ้ามีโปรโมชั่นอะไรต่างๆก็ช่วยแนะนำให้แอดมินส่งไปทางไลน์ถึงลูกค้าตลอดอย่างเงี้ยครับ KL เป็นหนึ่งเรื่องเหล็ก
อ๋อนานแล้วนานแล้ว
อ่า นานแล้วครับเป็นเป็นลูกค้าประจำที่นี่ บริการใช้ได้ครับก็ราคาเหล็กก็ไม่แพงมาก
ไม่แพง
อ่าความประทับใจ
ประทับใจส่งลูกค้าถึงตามเป้าหมาย
ก็เขาก็บริการดีอยู่แล้วก็ไม่รู้จะ
การนี้ครับประทับใจ
ก็ก็ไม่มีคำตำหนิอะไรนะครับ เคแอลเป็นหนึ่งเรื่องเหล็ก
เค แอล เป็นหนึ่งเรื่องเหล็กครับเยี่ยมครับ
เยี่ยม